สวัสดีครับ ผมช่างแอปนะครับ จากร้าน Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีงานขึ้นรูปให้ชมหนึ่งตัวนะครับ เพิ่งจะขึ้นรูปเสร็จเมื่อสักครู่เลยครับ ตัวนี้อ่าเป็นงานยังขึ้นรูปหยาบอยู่นะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ก็ผมก็จะทำตัวนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนตอนเขาสำเร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น อี พี สอง สำหรับงานที่อ่าขึ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดเบื้องต้นไว้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะลิดนะครับ ให้ดูลายไม้นะครับ ก็ส่วนสเปคงานนะครับ ตัวนี้เป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะครับ ก็จะเห็นว่าปีกเขารองรับลูกโรลเลอร์ไว้ทั้งหมดอยู่ หก ลูกนะครับ ก็จะใส่ยางทั้งหมด สอง คู่ ผ่านลูกโรลเลอร์ทั้งคู่นะครับ ก็รางตัวนี้ก็จะเป็นรางกลม ยี่สิบสอง มิลนะครับ มีรูในช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักลงนะครับ ตัวนี้รางก็เป็นของช่างละครับ การันตีเรื่องคุณภาพ เดี๋ยวผมให้ดูงานอีกด้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมลายไม้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ลายไม้นี่ยังไม่ได้ขัดเรียบนะครับ ยังเป็นหยาบๆอยู่เลยนะครับ เพิ่งขึ้นรูปเสร็จ แต่ลายไม้แบบนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องความคมความชัด หลังจากที่ขัดทำสีเนี่ยตัวนี้สีสวยแน่นอนครับ ก็ให้ดูงานประกอบนะครับ นี่นะครับ ครอบไกระยะห่างของกรงไกหรือครอบไกนะครับ กับปลายของไกนี่ก็ถ้าสเปคของผมก็ประมาณครึ่งมิลถึงหนึ่งมิลนะครับ จะเป็นระยะที่กำลังสวย safe เบาดีปกตินะครับ เดี๋ยวขึ้น safe ไปก่อนนะครับ เหนียวไม่ลั่นนะครับ ปลด safe นี่เหนียวลั่นง่ายนะครับ ระบบกลไกล็อกลูกนี่ทำงานดีนะครับ ลูกก็ใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดู เอามือไม่ทันใส่นะครับ ข้างซ้ายนี่ครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูใหม่นะครับ ดันเบาๆก็เข้าแล้วครับ ตัวนี้ นี้ก็ปลายรางก็ลดน้ำหนักหน้ากัดปลายลดน้ำหนักเนี่ยครับ ก็สำหรับงานตัวนี้ก็จะเป็นผมขึ้นเอ็นทั้งลำเลยนะครับ ก็จะการันตีเรื่องความเนี้ยบนะครับ เพราะว่าปกติก็จะมีอะไรบางตัวเนี่ยที่มีจ่ายงานออกไปให้ช่างเขาช่วยขึ้นมา แต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นงานคัดพิเศษก็จะขึ้นให้ทั้งลำเลยครับ นี้ดูลายไม้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งสำหรับท่านไหนที่สนใจหน้าไม้ยิงปลาสไตล์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับทางเพจร้านของผมก็จะเป็น Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลานะครับ หรือ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นปริญญาทองยิ้ม ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง ครับ ผมจะให้ข้อมูลการติดต่อไว้ทั้งหมดนะครับ ในในลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็ ฝากติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะอัปเดตความเคลื่อนไหว ของงานให้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ